อุ๊ย
Oh my goodness
เฮ้ยรู้สึกว่าจะตายอีต้องรีบไปก่อน
อย่าเข้าใกล้ตัวผมอ่ะอย่าเข้าใกล้ตัวผม โอ้ย วายไม่โดนค่ะ วายไม่โดนค่ะ วาย ระเบิดอะไรมาก่อนเลยเนี่ย ไอพวกชอบใช้ระเบิด ไอพวกชอบใช้ระเบิด
แต่ของจริงว่ะ
ไปเก็บ <laughs> อุ้ย วาย ฟึบอุ๊ย
แผล
I didn't hear a fat lady.
เอ้ยไม่ตายตาย
ไม่รักไม่ต้องมาแข่งไม่ต้องมาดีกับฉันอุ้ย
<laughs> ตายไหมตายไหม
ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวนะ ทนไม่ไหวแล้ว ไป ไป ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วไป เอาไปกิน เอาไปแดกข้างใน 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 ครับ